ตันวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox แล้ววันนี้เราก็อยากมาได้แล้ว
ครับ
นี่ฉัน
ทำไมปลาเหล่านี้ถึงหยุดว่าย
นะ
เพราะมันเห็นของดีอะไรสักอย่างไงล่ะ <laughs> พ่อครับผมหิวข้าวแล้วอ่ะพ่อครับผมหิวข้าวแล้วอ่ะ ฮาดีไหม ผมได้สั่งของทางออนไลน์ครับผมเป็นเอกสารชนิดหนึ่งที่เอามาใช้กับทางการนะทุกคนนะเขาก็มาส่งตามปกติถ่ายรูปเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเอกสารผมหายไปพอผมมาดูกล้องนะครับนี่คือสาเหตุที่มันหายไปครับ ผมจะท้าเวน กูเหนื่อยตีแล้วอ่ะเพื่อน มึงเลิกให้กูไปตีได้ไหมมึงเอาไก่ไปตีไก่ชนเนี่ยอ๋ออันนี้ของฉันนะบ๊อบ ส่วนอันนี้ของนายเอาไปกินเลย เฮ้ยไงกูเล่นนิดเดียวเฮ้ยถอยมาเลยเพื่อนถอยมาถอยมาโอ้ยอีกยาวเพื่อนถอยมาโอเคชนเรียบร้อยแล้วใช่อบพิซซ่าเพิ่งเสร็จรอมา2 ชั่วโมงกว่าเทใส่จาน
เหม็นมากเลยไอ้นี่ก็เหม็น เหม็นอุ้ยอย่าแอลมอนเอ้ยไม่ใช่ เหม็นอ่ะเหม็นเหม็น
คนทำอาหารกับกระทะคู่กันจริงๆมีกระทะที่ไหนบรรลัยที่นั่น
ช่องแอร์นี่มันน่าเข้าเลยจริ
เทคนิค
งๆจอ
ว่าแล้ว นี่คือเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดกับชายคนนี้
ระวังนะทุกคนลาวาร้อนร้อน
เฮ้ยดูไอ้แมวตัวนั้นดิโอ้โห
ร้อน
ยืนตรงกลางประตูเลยเว้ยดูชายคนนี้โอ้โหชายคนนี้ยังต้องหลบให้มันอ่ะน้องๆในขณะที่เพื่อนกินข้าวเช้ามันมักจะมีคนคนหนึ่งเปิดเพลงแบบนี้ขึ้นมา
ตามมองตามเรานะน้อง
วัดรอยจริง
ไปแล้ว เฮ้
ว้าวเกมมันสมจริงมากเลยนะทุกคนนะโอ้
ย
ประยุทธ์ อ้าวเรียบร้อยกูไปแอบเล่นของลูกชิบหายแล้วกู แกะอยู่วะ แกะง่ายๆเห็นในคลิปมันก็แกะง่ายๆนี่หว่าแกะมา3 ชั่วโมงแล้ว แกะดิ บอกดิ นี่ดูกระเป๋าตังค์ผมซะก่อนตุงๆแบบเนี้ยเงินเยอะแน่นอน
โอ้โห
คนมันรวยอ่ะช่วยไม่ได้
ดูบเหรียญนะ
อ้าวมีแต่เงินเหรียญเฮ้ยเจ้าเหมียวน่ารักจังเลยขอเล่นได้เปล่าไม่ต้องมาลงมาเล่นมึงเอาบัตรไปสแกนตรงนั้นตรงนั้นบัตรสแกนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละ ง่ายๆแบบนี้ก็ทำหน่อยเฮ้ยเจ้าเหมียวน่ารักเอาละอาหารฝีมือพ่อนี่สุดยอดอยู่แล้วนั่นแหละแม่จับไว้จับไว้ เดี๋ยวปูผ้าก่อนมันร้อนมันร้อนนะมันร้อนอาหารสุดเด็ดของพ่อเองเลยมา1 2 3 เปิด
เมื่อกี้ลงไปตรงมุมแม่งรอดสังงั้น
เรียบร้อยข้าวต้มชาโคเฮ้ยไอเหมียวไปจะไปกวาดกูจะกวาดบ้านเมียกูจะด่าเฮ้ยโดนด่านี่
คนรอดเลย เฮ้ยเกือบ
เฮ้ยเพื่อนขอเลมอนนี่ได้ไหม
ลงตรงมุมมันจะรอดเอ้ยไม่รอดไม่รอด
ถามกูสักคำหรือยังว่ากูจะให้มึง มึงล้วงเนี่ย กินต่อยังมึงยังล้วงไม่เสร็จจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเข้าใจป่ะเพื่อนมาอีกแล้วกระทะอาถรรพ์มันต้องมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆนะจะรอดูแล้วกันอ๋อพลิกเลยเจ้าอ้าวไม่ใช่เป็นที่กระทะแต่เป็นมึงที่โง่เองใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กระทะอยู่ที่ไหนบันไลที่นั่น
subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ถ้าคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
แตก อันนี้งงสุดละเนี่ย นี่งงสุดละ เมื่อกี้เพิ่งมาปรับเมื่อกี้แต่ก็ยังไม่ได้สักทีมันเข้าไปบ่ได้
เอ้ยเช้าแสงสดใสเนี่ยเปิดโทรศัพท์ดูดีกว่าทำไมโทรศัพท์เปิดไม่ได้วะ ไม่กูลืมเสียบปลั๊กชาร์จแบตโทรศัพท์เนาะภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
ใครวะ
ผมทำไมไฟมันดับบ่อยจังวะวิญญาณกระรอกที่วิ่งใส่หม้อแปลงไฟเฮ้ยใครบ่นอะไรวะกูจะวิ่งมันก็เรื่องของกูบ้านมึงไม่ใช่บ้านกูจะดับก็ดับไปสิว่าแล้วทำไมไฟดับบ่อยวิญญาณไอ้กระรอกวิ่งใส่หม้อแปลงไฟนี่เองแม่ครับแม่เห็นแผ่นรองเมาส์ผมบ้างไหมอะอยู่หน้าตู้เย็นลูกโอ้ไม่แม่นี่มันแผ่นรองเมาส์ไม่ใช่ผ้าเช็ดตีนมีสาวสวยทักแชทมาหาผมเฮ้ยเธอต้องชอบเราแน่ๆเลยอะแต่เธอมีสูตร กูนึกว่ามึงจะชอบกูที่แท้มึงมีสูตรนี่เองขอมอบเพลงนี้กับเธอเหล่านั้นที่มีสูตรครับเธอมาพร้อมสูตรเธอตัวให้อ้ายลงทุนเธอบอกว่าที่เอาไปหมุนนะได้มาแล้วที่เอามาคืนเธอบิดคมๆแล้วเธอก็หายแบบไม่ได้คืนพี่เสียใจแทบล้มทั้งยืนต้องนั่งกลำกลืนฟื้นกินน้ำตาแต่
จะอ่านหน่อยชีวิตจะอ่านหน่อยชีวิตจะ
เมื่อคุณลุกออกจากคอมแต่คุณลืมว่าคุณเสียบหูฟังอยู่ เหมือนโดนกระชากจากอะไรบางอย่างที่แท้กูลืมถอดหูฟังกูนี่เองเอ้ยเมื่อนี้ตำรวจขอจับเจ้าเลย
อุ้ยหาย
แลนใส่มอเตอร์ไซค์ไทยบ้าน
อุ้ยเขาซื่อๆแบบไม่ได้กัดแม่
นั่นแหละให้เขาตกใจแล้วเขารถล่มบักบ้านี่แม่จับมาเลยครับคุณตำรวจไปซอยไหนผมก็เจอมันไล่ตูดผมตลอดเลย
ถามมึงไปโรงเรียนทำไมวะในเมื่อมึงเคลียร์งานทุกงานเสร็จหมดแล้วอ่ะ
อืม อืม
ไปล็อกอินรายวันเพื่อนถ้ากูไม่ไปโรงเรียนกูจะไม่ได้เลยสักบาทแต่ถ้ากูไปโรงเรียนกูจะได้วันละ100เช็คอินรายวันเนี่ยเพื่อน
โอ้ไม่นี่มันอัจฉริยะ คุณอาจจะไม่เชื่อก็ได้ว่าเขมรอาจไปเหยียบดวงจันทร์ก่อนนาซาใครจะรู้
นี่มันจะเคลมเอาทุกอย่างเลยใช่ไหมทำไมมึงไม่มาเคลมลุงตู่บ้างวะถ้ามึงไม่ต้องเคลมก็ได้กูให้มึงไปฟรีๆเลยแม่บอกพวกเรามีแขกนะลูกแล้วแม่ก็เลยเปิดอนิเมะให้พวกลูกๆเขาดูอะพวกเขาดูบนคอมในห้องลูก
ฮะ
แต่แม่ผมไม่มีอนิเมะนะ
นี่เหรอ
ฮะมึงว่าไงนะ
เทวดาเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
และที่กูเปิดให้เด็กน้อยพวกนั้นดูมันคืออะไรกันวะ
ให้เพื่อนมึงเล่นเกมเก่งจังวะกูไม่ได้เล่นเพื่อนแล้วใครเล่นวะ กูเป็นคนเล่นเองเพื่อนลากหัวคมๆไหมล่ะ
เมื่อคุณลืมเอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำ
กูจะอ่านทุกตัวอักษรที่อยู่ในแชมพูหรือว่าโถส้วมที่ติดอยู่กูจะอ่านมันให้หมดเลยคุณว่างอะไม่มีอะไรทำอะ
อ๋อ ยังวะ จัง
ภาพบนโปรไฟล์
เฮ้ยหล่อผมสวยดีนี่นาย
ก็เป็นจริง
ผมที่พวกมึงเห็นนั่นคือตูดแมวของกูยังไงล่ะโดนหลอกไปใต้พวกโลกสวย
ขยะไม่ อย่างนี้
เมื่อแม่ไม่ให้เลี้ยงหมา
อย่าเห่านะเดี๋ยวแม่รู้แล้วมึงคิดว่ากูจะรอดบอกตั้งแต่3จังหวัดเขาก็รู้แล้วกูเป็นใครแล้วไม่ต้องตัวกูหรอก
ของของ
สภาพของคุณเมื่อคุณปวดขี้แต่ไม่กล้าเข้าห้องน้ำที่โรงเรียน
กัดเอาไว้ก็จะเลิกเรียนแล้วค่อยกลับไปขี้ที่บ้านปวดขี้ตั้งแต่เช้าตอนนี้เลิกเรียนยังไม่ได้ขี้เลยครับ
ภาพของดาวเคราะห์ห่างออกไป
ผมก็เป็น
5,000 ล้านกิโลเมตรโอ้โหอย่างชัดเลยอ่ะภาพอย่างสวยกล้องในธนาคาร
เลขกอขี้ก็คือภาพในกล้องธนาคารนี่แหละจับหน้าคนร้ายไม่ใครจะได้
โอ้
เจเขา
ยโอ้ยโอ้
มึงลำบากนะ
my god
ใช่กูก็อยู่ข้างๆมึงไงมึงลำบากไปกูจะอยู่ข้างๆมึงโอ้ยพวกเวรกูนึกว่ามึงจะช่วยกูไปร้านอาหารตามสั่งเจ้าประจำเฮ้ยกินข้าวดีกว่าหมูกรอบหมดโอเคกูไปกินร้านอื่นแมวคนอื่นเอ้ยรักเจ้าของมากเลยอ้อนเจ้าของเบาๆแมวกูสักหมัดไม่ละมันเอา
ฮะ อ๋อนี่คล้ายๆกับดาบอันตำรวจอันก่อนแฮะ นี่เฮ้ย โอ้ คนจีนเนี่ยมันต้องหนี
มาดิเฮ้ยกูกับแมวจะต่อยกันทุกวันแล้วเนี่ยเด็กๆที่มาดูทรงอย่างแบดที่ซาฟารี
ไม่รู้สิแต่แตก
ดูมีเดียที่มาดูโลมา ทรงอย่างแบดอะไรไร้สาระโลมาน่าสนใจกว่าผมตอนรอให้ใครสักคนออกไปส่งงานเพื่อจะได้ไปส่งตามเมื่อไหร่จะมีใครมาส่งวะหรือว่ากูทำการบ้านคนเดียวทั้งห้องใช่ฮะเวลาผมทำการบ้านเสร็จผมไม่กล้าไปส่งก่อนนะครับต้องรอให้เพื่อนคนใดคนหนึ่งออกไปส่งก่อนโดยเฉพาะคนที่ว่าฉลาดที่สุดในห้องอ่ะหนุ่ม
This is for I this for I คนจีนเนี่ยมันทำแบบนี้กัน
รีวิวมาทำธุระที่ว่าการอำเภอตั้งแต่ 8:30 แต่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนมาสักคน
มันจีนเนี่ยผมไปก่อนเลยเนี่ย
ให้เพื่อนคติประจำใจของข้าราชการน่ะประชาชนต้องมาก่อน
เริ่มปาปวด
ใช่ฮะไม่ว่าเราจะไปเช้าแค่ไหนถ้าข้าราชการยังไม่มาเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้กว่าจะเข้างานได้แต่ละทีปาไป 9 โมงแล้วก็ปิดเร็วด้วยนะปิดบ่าย
เอากดรอดเลยกดรอดเลย
2 ครึ่งจะรีบไปไหนกันวะเพื่อนในแห่งชาติดันมีชื่อพ่อเพื่อนในแถว จะร่วมแรงร่วมใจร้องให้เสียงดังที่สุดในโลกเลยเพื่อนโอ้ไม่นะกูโดนแกงจากเพื่อน
ลุงคะหนูไม่เห็นเก็ตบุ๊กเลยค่ะ
ทักแชทมาเดี๋ยวลุงอธิบายให้ลุงครับผมไม่เห็นเฟซบุ๊กเลยครับลุงไปถาม Google เอาสิกูจะตอบแค่ปีเท่านั้นอ้าวลุงเรียนกับเรียนนี่หว่าชีวิตวัยรุ่นผม
เฮ้ยแตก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 
โอ้ย หลังจังเลยกูปวดหลังตั้งแต่วัยรุ่นเลยครับไม่นึกถึงภาพวัยกลางคนหรือวัยแก่ชราเลยครับว่าจะนอนติดเตียงไปเลยก็ได้
ให้มานี่เจ้าเหมียวเดี๋ยววาดรูปให้สวยๆเลย
มนุษย์ช่วยด้วยภาพที่ออกมา
โรบอกมันไม่สมจริงตรง
แมวเป็นโปลิโอ
กระโดดเสร็จแล้วมันกระโดดลงมาจากที่สูงขายังไม่หักเลย
ฉันตอนเช้าฉันรักเธอ วงการแครอทเนี่ยฟอร์มดีไม่มีตกจริงๆนาฬิกาปลุกร้องคนที่เป็นคนตั้งเวลา
เย็นแม่งคนเร็ว
นอนหลับสบายคนที่ไม่เกี่ยวข้องเลย
อ่ะ อ๋อ
ใครแม่งตั้งนาฬิกาปลุกไว้ว่ากูยังไม่อยากตื่นตอนนี้
ตั้งนาฬิกาปลุกไม่ใช่ปลุกตัวเองนะปลุกคนอื่นมากกว่านี่ในชักโครกที่ลอยมาดูตูดผมตอนเล่นโทรศัพท์ต่อทั้งที่ขี้เสร็จไปนานแล้วเมื่อไหร่มึงจะกดกูลงไปสู่อิสรภาพสักทีวะมึงให้กูลอยตุ๊บป่องอยู่เนี่ยกูดูตูดมึงมา10 นาทีแล้วเนี่ยขี้มันเริ่มหมดความอดทนกับคุณแล้วครับอาโดคอนโดโลละ50 บาทเดี๋ยวมันผลไม้ชนิดไหนวะเนี่ยทำไมกูไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนอาโดคาโดนึกว่าเป็นอะโวคาโดวะนี่แม่ค้าเขียนป้ายผิดที่วะเฮ้ยเธอใช้ยาสีฟันอะไรอะยาสีฟันเพื่อสุขภาพและเหงือกและฟันที่ดีคอเกตสูตรเกลือสมุนไพรภาพนี้มันคุ้นๆนะเนี่ยแม่ถามทำไมลูกไม่ไปเล่นกับแมวแถวบ้านหน่อยล่ะลูกแมวแถวบ้านผมมันจะเปิด
หมดครับ
stand กำคอกูอยู่แล้วแม่กูไม่ไปเล่นกับมันก็บุญหัวแค่ไหนแหละมึงมาเลยมนุษย์กูจะกำคอมึงด้วย stand กูเองสภาพของผมเมื่อเล่นแท้งมาตลอดแล้วได้มาเล่นตัว damage แรงๆ ultimate power พลังกูนี่มันไร้เทียมทานจริงๆ damage อย่างแรงเลย
เฮ้ยเมื่อวานน่ะเจอกันไม่ทักเลยนะ
ผม
ไปเจอมึงตอนไหนวะเนี่ยมึงเป็นใครวะ
ใช่ฮะบางครั้งบางทีเราไปเดินตลาดอยู่ดีๆพอกลับมาบ้านคนรู้จักก็บอกว่าเฮ้ยไม่ทักเลยนะเจอที่ตลาดกูเจอมึงตอนไหนอ่ะกูยังไม่เห็นมึงเลยซ้ำไปอ่ะเกม
เชื่อไม่เกรงใจใคร
Hogwarts Legacy เล่นบน PC ได้แล้วนักลง mod ในเวลาแล้วล่ะ นี่กูลงหมดเป็น GTA San Andreas เลยมึงกูบอกเลยว่า CJ ขี่ไม้กวาดได้ไม่โคตรเฟี้ยวเลยให้เพื่อนกูคิดถึงแฟนเก่าตอนป.1 ว่ะแล้วมึงเลิกกับเขาทำไมวะเพื่อนมากินยางลบกูอะ คนเรามักจะเลิกกันด้วยเหตุผลโง่ๆครับตอนเด็กๆอาจารย์สอน3 ชั่วโมงรวดเดียวแบบไม่พักโอ้ยอาจารย์ให้สมองผมได้พักบ้างเถอะจะสอนอะไรกันนักหนานะผมโอ้ยปวดหัวแล้วใช่ครับสมัยนี้เรียน8 ชั่วโมงยังไม่พอเสาร์อาทิตย์ยังต้องมาทำการบ้านอีกแถมมีโครงงานรายงานกิจกรรมโอ้โหเยอะแยะมากมายมันจะอะไรกันนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยเธอถ่ายภาพน่ารักจังเลยอ่ะภาพจอยเนี่ย มึงแค่คาบใช่ไหมแต่กูจะแดกแล้วมาแดกกับกูไหมเนี่ยกูบอกได้เลยว่ารสชาติอิเล็กทรอนิกส์สุดๆพนักงาน
แฟนคุณต้องชอบช็อกโกแลตที่คุณซื้อแน่นอนเลยค่ะ
ผมที่ไปซื้อกินเองเพราะมันลดราคา ครับกูซื้อกินเองครับกูไม่มีแฟนครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจ
ผมที่มีงานต้องส่งพรุ่งนี้5 ทุ่ม
เดี๋ยวดึกๆค่อยทำแล้วกันจะได้มีสมาธิ
เรียบร้อยไม่ได้ทำหลับก่อน <laughs> ใครเคยเป็นบ้างครับแบบว่าจะไปทำตอนดึกๆจะได้มีสมาธิแต่เผลอหลับก่อนตื่นขึ้นมาส่งอาจารย์ไม่ทันติดสูใครเคยเป็นคอมเมนต์ทีนะครับ
สีฟ้าช่วยลดความอยากอาหารคนป่าใน The Forest
กูทาสีฟ้าทั้งตัวเลยมันจะได้ป้องกันมึงไม่กินซอยจุพวกกูได้เพราะเวลาเห็นพวกกูทีไรมึงวิ่งเข้าใส่ทุกทีเลยมึงจะกินซอยจุกูขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมบอกเลยว่าคนป่าใน The Forest คือซอยจุดีๆนี่เองผมที่ได้ตราแฟนตัวยงจากการกดไลค์เพจมั่วซั่วเฮ้ยกูเนี่ยแฟนตัวยงทุกเพจเลยเพื่อนกูไม่รู้กูได้มายังไงนะแค่กดมั่วๆเฉยๆกูก็ได้แล้วอ่ะใช่ผมก็งงอยู่นะครับแฟนตัวยงนี่มันต้องทำยังไงมันถึงจะได้อะผมแค่ไปกดไลค์แค่2-3 วันผมก็ได้แล้วอ่ะอันนี้งงมากเลยมนุษย์จินตนาการถึงนวัตกรรมใหม่
ให้ก็น่าจะไฮเทคมั้ง
มนุษย์จินตนาการถึงอะไรบางอย่างที่โดนขาตอนว่ายน้ำเฮ้ยมันต้องเป็นจระเข้แน่ๆไม่เป็นจระเข้ก็เป็นฉลามเฮ้ยมันตัวอะไรวะหรือว่างูวะเฮ้ยชิบหายแล้วกูต้องรีบขึ้นน้ำอย่างด่วนเลยตามนั้นคือโจ
พี่ครับพี่ครับมีอะไรใน backroom ครับ
แป๊บซี่ไงลูกนี่คือแฮร์รี่พอตเตอร์ เดี๋ยวแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรมันวิ่งเร็วขนาดนั้นวะนี่มันโซนิกนี่หว่าหลบหลีกลิขสิทธิ์แบบ 300%โอ้ไม่นะขนส่งทำกล่องฉันเบี้ยวไม่กล่องการ์ดจอราคาแพงของฉันเบี้ยวเลยมันจะใช้งานได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ภาพกูเบี้ยวเลย Welcome to ชิบหายการช่างโอ้โหถ้าบ้านมึงจะแคบขนาดนี้นะในกูอยู่ไม่ได้อะดูบันไดดิถ้ามันไม่มีพื้นที่สักเล็กน้อยเนี่ยกูว่าน่าจะเป็นบันได90 องศาแล้วมั้งใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ทำไมถึงมาคุยกับเราอ่ะ
ก็ชอบไง
ชอบเราเหรอ
ชอบ
ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ ไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรหรอกน้ำมันมันแพงอ่ะกูไม่มีตังค์เติมน้ำมันอ่ะเรียบร้อย
เฮ้ยเพื่อนถ้ากูเมามึงดูแลกูด้วยนะสิ่งที่เพื่อนผมทำ
ได้เลยเพื่อนกูจะบันทึกวิดีโอมึงไว้ทุกวินาทีที่มึงเมา
เพื่อนที่บอกว่าคุณเตี้ยสภาพของคุณ
เตี้ยก็จัดการมึงได้อ่ะมึงมาดิ
อย่าไปล้อเพื่อนว่าเตี้ยนะครับให้พูดว่าส่วนสูงไม่ถึงมาตรฐานนะครับโอ้ว้าวนี่มันไม่ใช่ปลั๊กไฟธรรมดามันคือปลั๊ก
ไฟเพราะว่ามันโคตรยาวเลย
มีอะไรเจ็บกว่าโดนแฟนทิ้งอีกไหมครับ
นี่ไงเพื่อนมานี่เจ้าเหมียว
ไม่
ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
บางคนบ่นว่าหมูแพงแต่ซื้อไข่นกฟลามิงโก้มากินแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับฟลามิงโก้นั่นไม่ใช่ไข่นกฟลามิงโก้มันคือไข่เยี่ยวม้า
บริษัทแห่งหนึ่งสินค้าตัวของเราดีที่สุดสำหรับสิ่งแวดล้อมเลยนะครับ
ชิ้นก่อนหน้านี้ก็พูดแบบเนี้ย
ชิ้นนั้นมันสุดแล้วแต่ชิ้นนี้มันคือสุดของที่สุดกว่ายังมีสุดของที่สุดเอาผ้าใส่เครื่องซักผ้าถุงเท้าข้าง
ลาก่อนนะเพื่อนนายจะไม่ได้เห็นฉันอีกต่อไปฉันจะหาย
ปล่อยพี่ต่อไปนะ
และทำให้นายเหลือถุงเท้าแค่ข้างเดียว
เด็กแว้นเบิ้ลรถส่งเทวดา